ผู้หญิงบังเอิญค้นพบ ทุกครั้งที่เพื่อนสนิทมาเยี่ยมบ้าน ลูกสาวก็ดูมีความสุขเป็นพิเศษ สามีก็เข้ามาต้อนรับอย่างกระตือรือร้น เหมือนว่าพวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ผู้หญิงกลับมองไม่เห็นเรื่องนี้ ยังตั้งใจให้สามีไปห้องกับเพื่อนสนิทเพื่อลองชุด เธอทำเช่นนี้ ก็เพราะว่าเธอรู้มาก่อนแล้ว เรื่องอัปยศระหว่างเพื่อนสนิทและสามี แม้กระทั่งลูกสาวที่เธอเลี้ยงเอง ก็เป็นลูกของพวกเขาทั้งคู่ เป้าหมายคือเพื่อให้เติบโตแล้วสืบทอดมรดกของเธอ สามีกับเพื่อนสนิทคิดว่าจะไม่มีข้อผิดพลาด แต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงได้รู้ความจริงตั้งแต่ช่วงเวลานั้น ในใจเธอได้วางแผนการแก้แค้นที่โหดร้าย ดังนั้นในปีถัดๆมา ผู้หญิงยังคงทำตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่แสนดี ไม่เพียงแต่ให้ความเอาใจใส่ดูแลกับลูกสาวของทั้งสอง แม้จะเห็นเพื่อนสนิทกับสามีมีการกระทำที่สนิทสนม เธอก็มองไม่เห็นทำเป็นไม่เห็น เพียงรอให้ทั้งสองคนก้าวเข้าไปในกับดักที่ตั้งใจไว้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว10 ปี ลูกสาวกลายเป็นเด็กเสเพลจากการตามใจของเพื่อนสนิท กลายเป็นสาวแว้น ผู้หญิงเผชิญกับทุกอย่างแต่กลับยิ้มอย่างมีเสน่ห์ แต่เมื่อเพื่อนสนิทเห็นผลการเรียนของลูกสาว กลับรู้สึกวิตกกังวลทันที แต่เธอก็นึกได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วนี่คือบุตรสาวของตัวเอง ซึ่งในอนาคตเธอจะสามารถสืบทอดทุกอย่างของผู้หญิงได้ เมื่อคิดถึงตรงนี้ เพื่อนสนิทจึงรีบถามผู้หญิงว่าจะทำอย่างไร ไม่คิดเลยว่าผู้หญิงจะบอกว่าจะส่งลูกสาวไปเรียนต่อต่างประเทศ และเมื่อเธอเรียนจบกลับมาก็จะได้สืบทอดบริษัททันที เพื่อนสนิทและสามีก็ตื่นเต้นมากเมื่อได้ยิน คิดว่าการวางแผนอย่างรอบคอบในหลายปีที่ผ่านมา ในที่สุดก็กำลังจะประสบความสำเร็จ การส่งลูกสาวเรียนต่อต่างประเทศ เพื่อนสนิทไม่เคยเข้าบ้านอีกเลย แต่สามีกลับบ้านเสมอเมื่อดึกมาก ทั้งสองคนเต็มไปด้วยความที่ลูกสาวจะกลับประเทศเพื่อสืบทอดธุรกิจ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เล่นเกมแมวไล่จับหนูจนเบื่อแล้ว เธอแค่รอคอยที่จะเดินหมากในขั้นตอนสุดท้าย 3 ปีต่อมาลูกสาวกลับมาจากการเรียนต่อต่างประเทศ ผู้หญิงกับสามีมาถึงที่สนามบินตั้งแต่เช้า เพื่อมารอต้อนรับ และในขณะนั้นเพื่อนสนิทที่ใจร้อนเกือบทำให้ตัวเองถูกเปิดเผย แม่คิดถึงลูกจนน้ำตาแทบไหลเลยที่รัก แม่ค่ะหนูกลับมาแล้ว บริษัทจะส่งมอบให้หนูเมื่อไหร่ ให้หนูจัดการเอง ไปกันเถอะ หนูได้จัดงานแถลงข่าวกับสื่อมวลชน โดยทันที หนูจะทำให้ทุกคนเห็น ว่าจะมอบทุกอย่างให้เธอ หนูขอประกาศว่าตั้งแต่วันนี้ จะให้ลูกสาวของหนูเข้ารับตำแหน่ง ในตำแหน่งประธานบริษัทเซิ่งสิริ และจะโอนทรัพย์สินและหุ้นของบริษัททั้งหมด มาทั้งหมดที่ชื่อของลูกสาวหนู สั้นๆ คุณเซิงกับลูกสาวมีความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆ ทำให้คนอื่นอิจฉาจริงๆ ที่ได้เป็นลูกของคุณเซิงถือเป็นโชคดีของเซินรั่วหานจริงๆ ไม่ต้องพยายามทำอะไรก็มีทุกอย่างแล้ว เซินรั่วหานคนโง่นี่ ดันไปให้เธอจริงๆ ทรัพย์สินทั้งหมดให้กับลูกสาวของฉัน เดี๋ยวก่อน สั้น รั่วหาน ลูกสาวของฉัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น เซินรั่วหานไม่ปิดบังคุณนัก ฉันกับอาเหยียน จริงๆ แล้วเรารักกันมานานแล้ว อาเหยียนกลัวว่าฉันจะต้องทนทุกข์จากการคลอด งั้นเหรอ จงใจใช้ท้องของคุณ ตั้งครรภ์ รั่วหาน เป็นลูกสาวแท้ๆของฉันกับอาเหยียน คุณยึดครองเธอมาหลายปีแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่จะคืนให้ฉันแล้ว ไม่คาดคิดว่าเพื่อนสนิทของเซินเจียง กับสามีของเซินเจียง ไปอยู่ด้วยกัน ลูกที่เซินเจียงให้กำเนิด ดันไม่ใช่ลูกของตนเอง น่ารังเกียจจริงๆ ขโมยสามีคนอื่นก็ช่าง ยังไปยืมท้องคนอื่นคลอดลูกอีก ซุนเฉียนเฉียนไม่ใช่คนที่ดีเลย และเซินเจียงเพิ่งจะย้ายทรัพย์สิน ทั้งหมดไปอยู่ในชื่อของลูกสาวเขา เขามารับลูกสาวที่นี่ นี่เป็นสิ่งที่คนทำกันไหม พวกคุณไม่รู้ความจริง อย่าเพิ่งโจมตีเฉียวเฉียน เมื่อปีนั้นก็คือเซินรั่วหาน ที่ทำให้ฉันและเฉียวเฉียนต้องแยกจากกัน ฉันจำใจต้องแต่งงานกับเธอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คนที่ฉันรักมีเพียงเฉียวเฉียนเท่านั้น เซินรั่วหานฉันต้องการหย่ากับคุณ CEO เซินก็น่าสงสารเกินไป ลูกสาวที่เกิดจากตัวเอง ไม่ใช่ลูกที่เกิดจากตัวเอง 1171 สามียังอยากเตะเธอออกไปอีก ฉันแค่ต้องการ แค่ความรักที่แท้จริงของตัวเองเท่านั้น มีอะไรผิดเหรอ การแต่งงานคือเพื่อความสุข การหย่าก็เช่นกัน การแต่งงานไม่ควรเป็นเหล็กพันธนาการที่ฉันความรักที่แท้จริง ฉันหวังว่าทุกคนจะอวยพรเรา ร่านร่าน คุณคิดว่ามันเป็นอย่างไร แม่วันนี้ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันเรียกคุณแบบนี้ ถึงแม้ว่า คุณเลี้ยงดูฉันมา 20 ปี แต่คุณก็ไม่ใช่แม่แท้ๆของฉัน เลือดข้นกว่าน้ำ ดังนั้นฉันจึงหวังว่าคุณ อย่าขัดขวางเรา ครอบครัวสามคนรวมตัวกัน เซินรั่วหาน คุณต้องนิดหน่อย คุณคิดว่าการตั้งครรภ์10 เดือน คลอด คุณก็จะสามารถครอบงำเธอไม่ปล่อยเหรือ ถือโอกาสที่ทุกคนอยู่ที่นี่ในวันนี้ คุณยังควรจะแยกกับพ่อฉัน รีบหย่าซะ ในอนาคตนะ ทุกเดือนก็ให้คุณ 500 บาท ใช้สำหรับคุณเลี้ยงดูฉันมาหลายปี ค่าเหนื่อย และค่าชดเชยจากการหย่ากับพ่อฉัน ชัดเจนว่าไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน ไม่เข้าบ้านเดียวกัน ครอบครัวสามคนนี้ นี่มันอะไรกัน เซินจงยังคงเอ็นดูลูกสาวของเธอ ประคบประงมไว้ในมืออย่างรักใคร่ เลี้ยงดูอย่างเอาใจใส่มาหลายปี เพิ่งโอนทรัพย์สินหลายพันล้านให้เธอ เธอกลับไปเรียกคนอื่นว่าแม่แล้ว ค่าชดเชยการหย่า500 บาท นี่มันกำลังไล่แบบขอทานเหรือ จะกล้าพูดออกมาได้ยังไง ฉันผู้ดูแลภายนอก ดูไม่ไหวแล้ว เซินจง อย่าไปสนใจคนเลวในบ้านนี้ แทบจะโกงเกินไปแล้ว คุณเซิน ฉันสามารถช่วยคุณสู้คดีได้ คืนทรัพย์สิน หุบปาก เรื่องในครอบครัวของฉัน ยังไม่ถึงตาคุณมายุ่งเรื่องของฉัน เซิน รั่วหาน เร็วเข้าเซ็น สัญญาหย่าชนิดนี้ ฉันยังสามารถให้คุณมีเกียรติอยู่บ้าง ดี เซิน รั่วหาน ไม่คิดเลยว่าคุณจะเซ็นจริง ฉันคิดว่าคุณแค่โง่ ฉันคิดว่าคุณจะต้องเก็บทางหนีทีไล่ไว้บ้าง ไม่คิดเลย ตอนนี้ทุกอย่างเป็นของเราแล้ว โอ้ เมื่อตอนนี้ คุณให้ฉัน ความประหลาดใจขนาดใหญ่แบบนี้ งั้นฉันมีของขวัญใหญ่ จะมอบให้คุณ เอาขึ้นมา ของขวัญใหญ่คืออะไร ถึงแม้ว่า รั่วหาน ไม่ใช่ลูกสาวที่เกิดจากฉัน แต่ฉันก็เลี้ยงเธอมาถึง 20 ปีแล้ว ในใจฉัน เธอยังคงเป็นทายาทคนเดียว นี่คือสมบัติของตระกูลเซิน มอบให้คุณ ขอให้ครอบครัวคุณมีความสุข และมีความสงบสุขตลอดชีวิต ช่างเป็นสมบัติของตระกูลเซินจริงๆ เซินรั่วหานี่บ้าไปแล้วหรือ ถึงกับนำสมบัติออกมา ขอให้สัตว์เลี้ยงของบ้านนี้โชคดี คุณเซินคงไม่ใช่ สมองคงไม่ปกตินัก เขารักมาเป็นเวลานาน สามีและลูกสาวที่อยู่ด้วยกันมาหลายปี คนหนึ่งทรยศเธอ อีกคนเป็นลูกของคนอื่น ยังหลอกเอาทรัพย์สมบัติของเธอไปหมด ถ้าเป็นใครคนอื่น คงไม่สามารถยอมรับได้หรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า อาเซินรั่วหาน ฉันเคยรู้สึกมาก่อนว่า เธอมันโง่จริงๆ ตัวซวยที่มีเงินเยอะ ไม่คาดคิดเลยว่าวันนี้ทำให้ฉันมองเธอด้วยความชื่นชมเลย เธอไม่ใช่โง่นะ เธอนี่มันเป็นคนที่เกิดมาเพื่อเป็นลิ้น เลย ต่ำต้อยที่สุด ต่ำต้อยที่สุด ตัวซวยที่ต่ำต้อยที่สุด คนที่ยอมเสียเงินเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ฮ่าฮ่าฮ่า โชคดีที่เธอไม่ใช่แม่ฉัน ไม่งั้นก็อายแย่เลย เซินรั่วหานเคยแต่งงานกับเธอเหรอ จริงๆแล้วฉันคือ เจ้าหยาน ความอัปยศครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตนี้ ภายหลังออกไปข้างนอกอย่าบอกว่าเรารู้จักกัน ฉันรับไม่ไหวจริงๆกับคนแบบนี้ สมองของคุณเซินมีปัญหาอะไรหรือเปล่า คนอื่นใช้เธอในการตั้งครรภ์ให้ เธอถึงยังสามารถไม่สนใจ ส่งคำอวยพรให้กับคนที่ทรยศในบ้านนี้ นี่เป็นสิ่งที่คนทำได้ ฉันจริงๆแล้วเกลียดคนที่ไม่เอาไหน ในโลกนี้จะมีผู้หญิงโง่เขลาที่อ่อนแอเช่นนี้ได้อย่างไร ตามที่ฉันเข้าใจเกี่ยวกับคุณเซิน นี่ต้องเป็นแผนที่เธอวางเอาไว้แน่ เซินรั่วหาน ตอนนี้ทุกอย่างในบ้านเซินล้วนเป็นของรานรานแล้ว คุณและฉันก็ได้หย่ากันแล้ว คุณรีบออกจากที่นี่ไปเถอะ คือ อย่าหน้าด้านอยู่ที่นี่ จะส่งผลกระทบต่อการรวมตัวของครอบครัวเรา การทำตัวแบบนี้ของคุณ มันก็จริงๆว่าน่าเสียใจมาก รีบไปเถอะ อย่ามาทำให้บ้านเราเลอะเทอะ คุณเซินคุณเซิน คุณปล่อยให้ครอบครัวสามคนนี้ทำอย่างนี้ หรือจะเป็นแผนที่วางไว้โดยเจาะจง หมากรุก เพิ่งเล่นไปครึ่งหนึ่ง เจี้ยนเจี้ยน ตามที่ฉันเข้าใจเกี่ยวกับเซินรั่วฮั่น เธอจะไม่มีวันยอมง่ายๆแบบนี้ เธอคงไม่ตั้งใจใช่ไหม หรือว่าสำหรับเธอกำลังวางแผนอยู่หรือเปล่า เธอเคยเป็นแบบนี้มาก่อน โดยไม่แสดงท่าทางเช่นนี้ เอาชนะคู่แข่งหลายคน สร้างขึ้นด้วยมือของเธอเอง กลุ่มเซินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เราน่าจะตามไปดูสักหน่อย เดินทางดีนะลูก โอ้ย นี่คือที่อยู่ของคนจริงๆ หรือ อ๋อ แม้แต่คนแขวนคอตายยังไม่มีที่ โลงศพของเรายังใหญ่กว่านี้ เซินรั่วหาน เธอบอกว่าเธอมีมือมีเท้า ออกไปหางานที่มีที่พักและอาหาร งานแบบนี้ไม่โอเคเหรอ นั่นแหละเซินรั่วหาน เธออย่างน้อย ก็เคยเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยมาก่อน อยู่ในรูหนูนี้ตลอดทั้งวัน เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ นั่นแหละ ห้องน้ำที่บ้านฉันยังใหญ่กว่านี้ เธอจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอ้ย ยังมีผักดองอีกนะ ดูเหมือนว่า500เหรียญยังมากไป ต่อไปคงต้องลดจำนวนลงบ้าง ค่าเลี้ยงดูของท่าน จะให้ท่าน 250 แบบนี้ท่านก็จะรู้ เงินในตอนนี้หามาได้ยากแค่ไหน โอ้ลูกพูดถูก ตัวเลขนี้เข้ากับเธอจริง ฮ่าฮ่าโอ้ย คู่แท้ เซินรั่วหาน เธอเป็นคนตายหรือ เธอนี่แหละ เราทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้ เธอไม่มีปฏิกิริยาเลย เซินรั่วหาน คุณทำอะไรอยู่กันแน่ คิดคำนวณได้ตามใจ ก่อนไปเป็นคุณที่งานแถลงข่าว ที่ทำลงไป ทำให้เราถูกบนโลกออนไลน์ จากพวกนั้นที่ด่าเรา ราคาหุ้นของกลุ่มจุสถิตล่วงลงสู่จุดต่ำสุด คุณอย่ากังวลเลย อีก3 วันข้างหน้า ฉันจะแต่งงานกับกลุ่มเซิง ประธานสู่ ยั่นเฉิน กลุ่มเซิงนั้น แต่ใหญ่กว่ากลุ่มจุสถิตหลายสิบเท่าเป็นหลักใหญ่ พวกเขาให้เราการลงทุนจากกลุ่มจูสถิตนั่นช่างเป็นเรื่องง่ายดายพอถึงเวลานั้นฉันจะควบคุมครอบครัวสู่ไว้ในมือคุณและแม่ก็รอเพลิดเพลินได้เลย อาสู ประธานแต่เป็นจริงจังนักธุรกิจชั้นนำเขาในวงการธุรกิจนี้ช่างโดดเด่นและนำอยู่ทรัพย์สินและอิทธิพลของเขาทั้งหมดใหญ่กว่ากลุ่มจูสถิตในทุกๆด้านลูกสาวคุณมีความสามารถจริงๆจนได้ผู้ชายดีๆแบบนี้ผู้ชายที่เหมาะสมนั่นคือไม่ดูว่าลูกสาวใครเธอสามารถได้รับความสนใจจากสู่ประธานนะทั้งหมดนี้ฉันสอนมาดีแล้วก็สามีของฉันนี่แหละ เห็นเซินรั่วหานเป็นแบบนี้แล้วฉันก็สบายใจแล้วชีวิตอันมีความสุขของเราในครอบครัว ก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วฮ่าฮ่า นายกินอะไรอยู่เหรอแค่เห็นนายก็ทำให้ฉันมีอารมณ์โมโหแล้วฮ่าฮ่า ลูกสาวไปแล้ว ใช่แล้ววันที่ดีของพวกคุณเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น งานแต่งงานของกลุ่มเซิงชื่อดูจะใหญ่โตเกินไปบุคคลชั้นนำในวงการธุรกิจและเจ้าชายขุนนางทั้งหลายในที่นี้ตอนนี้ฉันจะถ่ายทอดสดตลอดเพื่อทุกคนได้ชมงานแต่งงานอันยิ่งใหญ่ทุกจังหวัดมีคนดังต่างมาที่นี่ก็เพื่อจะได้ใช้โอกาสนี้ไต่ขึ้นไปสู่ยอดกลุ่มเซิงชื่อแม้การร่วมมือจะไม่สำเร็จก็ยังได้เห็นซูว่านเฉินบุคคลต่างๆซูเจ้านี้คนเก่งมากแต่ทำไมถึงเลือกทำไมถึงได้มองทำไมถึงมีโชคดีแบบนี้ แม่ นี่ไม่ใช่เซินรั่วหานหรอกเหรอเธอไม่ได้ทะเลาะกับครอบครัวโจแล้วหรือยังไงเธอก็มาที่นี่ได้คงจะไม่ใช่ครั้งที่แล้วส่งคำอวยพรที่เป็นของขวัญจากรุ่นสู่รุ่นยังไม่พอครั้งนี้ก็มาในฐานะลูกสาวปลอมอีกแล้วสถานที่จัดงานแต่งงานส่งคำอวยพรที่น่าอัศจรรย์ผู้หญิงถึงกับยอมเสียใจกับเรื่องนี้ขนาดนี้ได้ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ เซินรั่วหานวันนี้เป็นวันแต่งงานของลูกสาวฉันวันแต่งงานที่ดีสุดๆคนที่มาที่นี่ล้วนแต่เป็นคนรวยหรือมีสถานะสูงทั้งนั้นคุณคนร้ายคุณมีสิทธิ์อะไรเข้ามาที่นี่นั่นแหละที่นี่ไม่ต้อนรับคุณให้รีบออกไปฉันเข้ามาด้วยบัตรเชิญเดินเข้ามาอย่างเปิดเผยเซินรั่วหานคุณรู้ไหมว่างานแต่งงานนี้มีความสำคัญกับฉันมากเพียงใดบัตรเชิญที่ฉันเตรียมให้เตรียมด้วยตัวเองไม่มีชื่อของคุณอยู่เลยคุณยังกล้าพูดอีกว่าเป็นของคุณเข้ามาโดยอิงบัตรเชิญคุณไม่อายตัวเองหน่อยหรือลูกสาวดูเธอนั่นสิดูมีแบบมีแผน ฉันยังคิดว่าคุณชวนเธอเข้ามาหรือ เพื่อเปิดหูเปิดตามากขึ้นหรือ ไม่อยากจะเชื่อเลย มีคนอยู่จริงๆ หน้าด้านจริงๆ ท่าทางจะพูดไร้สาระต่อหน้าคนอื่น คาดว่าคงจนจนแทบบ้า คงต้องการแอบเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ เซินรั่วหาน ไม่ลองมองดูตัวเองสักนิดเหรอ ด้วยรูปลักษณ์จนๆแบบนี้ สำหรับเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ ถึงกับจะต้องไปช่วยขัดรองเท้าคุณก็ยังไม่สมควรเลย เป็นซูหยานเฉินที่เชิญฉันมา เป็นไปไม่ได้ ลูกสาว การ์ดเชิญนี้ คงไม่ใช่จริงหรอกนะ อ้าว จะเป็นไปได้ไหมว่าเธอปลอมมันจริง คุณพูด การ์ดเชิญอันนี้คุณได้มาจากไหน รานราน เซินรั่วหาเลี้ยงดูคุณมานานแล้ว ตั้งหลายปี เธอเคยเป็นผู้บริหารของกลุ่มโจ ประธานบริษัท คุณสู่ จะเป็นไปได้ไหมว่าเพราะเรื่องพวกนี้ ถึงได้ให้การ์ดเชิญเธอ เป็นไปไม่ได้เพราะหยินเฉินกล่าวไว้แล้ว รายชื่อแขกในงานแต่ง เป็นหน้าที่ของฉันทั้งหมด เขาทำด้วยมือแค่ การ์ดเชิญใบเดียว บอกว่าเป็นของขวัญให้คนสำคัญที่สุด คุณซูคือคนที่อยู่บนฟ้า เป็นไปไม่ได้ที่จะให้ด้วยมือของเขาเอง การเชิญของเซินรั่วหาน ใช่แล้ว พวกเราเหล่านี้ที่เป็นคนรวยและมีชื่อเสียง การจะได้พบเขาสักครั้งก็ยากเหมือนขึ้นสวรรค์ เซินรั่วหาน จะมีการเชิญที่เขาทำขึ้นได้อย่างไร การเชิญเพียงใบเดียว ใช่ การเชิญเพียงใบนี้ เป็นซูหยานเฉินที่ต้องการมอบให้เขา คนที่สำคัญที่สุด คนนี้จะเป็นเซินรั่วหานจริงหรือ ดูเหมือนงานแต่งงานครั้งนี้ ไม่ธรรมดาเลย เซินรั่วหาน คุณกับซูซ่ง มีความสัมพันธ์กันอย่างไร ทำไมเขาถึงส่ง การเชิญใบเดียวนี้ให้กับคุณ โอ้ฉันรู้แล้ว การเชิญใบนี้ต้องเป็นเธอที่ขโมยมา คนที่ล้มเหลวอย่างน่าสงสาร เขายังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะดูซูซ่งเลย จะเป็นไปได้อย่างไร ได้รับการเชิญจากซูซ่ง เซินรั่วหาน ไม่คิดเลย คุณตอนนี้เพื่อที่จะเข้าสู่สังคมชั้นสูง ยังทำเรื่องขโมยเล็กๆน้อยๆแบบนี้ คนอย่างคุณควรจะอยู่ในชั้นล่างของสังคม ถูกดูถูก รปภ.อยู่ไหน จะรีบเอากากสิ่งนี้ออกไป ให้ฉันออกไป อย่าให้นางทำลายงานแต่งงานของฉัน ทำให้ตาของหยางเซินสกปรก ข้าว มาเถอะ มือ สวัสดีครับคุณสู่ ผมคือพ่อของโจรานราน ผมชื่อโจเหียน พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ หยางเซิน วันนี้นะ ไม่รู้ว่าขยะนี้มาจากไหน กล้าจะทำลายงานแต่งงานของเรา แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะกวาดมันออกไป อ่ะ ใช่ใช่ ใช่ หยางเซิน วันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ไม่มีผลกระทบอะไร การแต่งงานระหว่างสองครอบครัวของเรา ขยะ ก็คือตัวร้ายคนนี้ นางขโมยบัตรเชิญของท่าน ยังกล้าพูดอย่างไม่อาย ว่าท่านเชิญนางมา พวกเรากำลังตั้งใจที่จะสอนบทเรียนให้นาง หยางเซิน คุณไม่รู้หรอกนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตภรรยาของพ่อฉัน ก่อนหน้านี้ก็เคยดูแลฉันอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้นางอ้างว่าเธอรู้จักเรา ก็เลยทำตามใจชอบ คิดจะมาทำเรื่องที่งานแต่งงานของเรา เข้าสู่วงสังคมชั้นสูง คนแบบนี้เราก็ควรจะลงโทษ ทำโทษเธอสักหน่อย ดูสิ สีหน้าของประธานซูก็ดูไม่พอใจแล้ว ดูเหมือนว่าเชิญชวนของเซินรั่วหาน เป็นการขโมยจริงๆ ใช่เลย อดีตประธานบริษัทหญิงที่เคยรุ่งเรือง กลายเป็นทำสิ่งนี้ได้ เรื่องขโมยลักเล็กขโมยน้อย เฮ้อตอนนี้เซินรั่วหานจบแล้ว ไปทำให้ประธานซูไม่พอใจ ไม่ใช่ว่าไปทำให้ทั้งวงการธุรกิจหรือ อาจจะครอบครัวโจเองก็อาจจะเดือดร้อนแล้ว อย่างวันนี้ทำไมคุณหยวนเฉิน ทั้งหมดเป็นปัญหาของเรา เป็นการประมาทของฉันนั่นแหละ ตอนนี้ฉันจะเรียกคน ให้ตัดมือของเซินรั่วหาน ให้เธอตัดขาด ขออภัยให้คุณ ดูว่าเธอในอนาคตจะกล้าขโมยของอีกไหม ใครว่าเธอขโมยเชิญชวนของฉัน แม่